เหรียญสิบบาทโลหะสองสี วาระที่ห้าสิบห้า เหรียญสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันแล้วกับซีรีส์เหรียญสิบบาทโลหะสองสีวันนี้นะครับ มาอีกเช่นเคย ใกล้จะครบ หกสิบเอ็ด วาระจนเต็มทีนะครับสำหรับซีรีส์นี้ เรามาดูรายละเอียดของ เหรียญกันนะครับ เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม มีการครบรอบวาระวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีการประกาศออกใช้งานของเหรียญคือ สาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนการผลิตของเหรียญมีทั้งสิ้นเพียง หนึ่ง ล้านเหรียญด้วยกัน เหรียญนี้นะครับในชนิดราคาอื่นๆในวาระเดียวกันก็จะได้แก่แบบธรรมดา ยี่สิบ บาท แปดร้อย บาทนะครับ แบบขัดเงาจะไม่มีนะครับ จะมีแค่แบบธรรมดา เรามาดูรายละเอียดของเหรียญนะครับ ลวดลายหน้าเหรียญกันเลยดีกว่า ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน ราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี พินพระพักตร์นะครับ ไปทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์ชุด พินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงฉลองพระองค์ ชุดไทยนะ ทรงสายสร้อยสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ พระอังสาเบื้องซ้ายประดับด้วยเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่หกชั้นหนึ่ง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เจ็ดชั้นที่หนึ่ง เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าชั้นที่หนึ่ง ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่าง เดี๋ยวจะให้ชมนะครับความงดงามของเหรียญกันเลยดีกว่า นี่นะครับ อันนี้เหรียญแบบ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ จะเห็นความเงา ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะเป็นแบบ เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขอบเหรียญของ เหรียญสิบบาทโลหะสองสี จะเห็นความงดงามนะครับ ความเงาของเหรียญ เดี๋ยวจะขอพลิกกลับไปชมด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับ กลางเหรียญมีอักษรพระนามพร ภายใต้พระมงกุฎขัตติยราชนารี ล้อมรอบด้วยลายไทยประดิษฐ์ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคานะครับ สิบ บาท โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความ ด้านล่างนะครับ ทั้งสองข้างนั่นคือจุดกลม นั่นเอง นี่คือลวดลายของด้านหลังของเหรียญนี้ พอรอ จะเห็นความงดงามนะครับ ความเงางาม เนื่องจากเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานจึงไม่มีรอยเท่าไหร่นะครับ ไม่มีรอยจับรอยสัมผัส ทำให้มีความงดงามได้เต็มที่นั่นเอง ซูมชัดๆนะครับ
ต้องจับมันขังไว้สักคืนสอง